สวัสดีค่ะ Hello everyone, welcome to Bai Buriram พี่น้อง Bai Buriram มาแล้วมาแล้วพี่น้อง วันนี้นะ เราจะมาอัปเดตบรรยากาศดีๆนะคะ ในเมืองนะคะ ในวันที่แดดจ้าพี่น้องเอ้ยนะคะ พี่น้องบรรยากาศดีหลายนะพี่น้อง แดดแฮงนะคะ มาชมรอบๆเมืองกันแน่นะคะ พี่น้องเบิ้งเบิ้งบรรยากาศดีหลายนะคะ พี่น้อง วิวงามงามเด้อพี่น้องนี่นะคะ ศาลนะคะ Courthouse นะคะเพื่อนๆนี่นะเพื่อนเราจะพามา Queen's Park เด้อพี่น้อง Queen's Park นะคะ Beautiful Queen's Park นะคะเพื่อนปลูกดอกไม้เพิ่มอีกแล้วนะคะ ปลูกดอกไม้เพิ่มอีกแล้วเด้อเพิ่นใส่หยังนี่หญ้าบดดิพี่น้องหญ้าบดดินี่ นี่เพื่อน ใส่หญ้าบดนะเพื่อนนี่เบิ่งบรรยากาศช่วงนี้นะคะ ดอกแจ็คคาเรนด้านะคะ สีม่วงนะคะ สวยงามไปทุกที่เลยพี่น้องนี่นะคะบ่จำเป็นต้องดอกแจ็คคาเรนด้านะพี่น้องบริเวณที่นี่นะคะสวนนี้สวยมากนะคะเพื่อนเบิ่งเบิ่งบรรยากาศดีๆนะคะ การตกแต่งสวนที่สวยนะคะเพื่อนนี่บริเวณ Queen's Park นะคะ สถานที่จัดนิทรรศการต่างๆนะเพื่อนๆนี่นะคะ ตรงที่เขาเล่น music พี่น้องนี่นะคะ พามาอัปเดตให้เบิ้งพี่น้องพามาอัปเดตให้เบิ้งนี่นะคะ ความสวยงามนะคะที่นี่ในเมืองมารีโบโรเด้อเจ้อพี่น้อง มาเบิ้งนำกันมาเบิ้งนำกัน ขอบคุณเด้อขอบคุณทุก love ทุกไลค์นะคะ ทุกกำลังใจที่มีให้กับ Bai Buriram เด้อพี่น้องนะคะข่อยบ่มีหยังจะตอบแทนนะคะ นอกจากการทำคลิปดีๆนะคะ ถ่ายบรรยากาศดีๆ ที่สวยงามมาให้หมู่เจ้าเบิ้งนี่ละพี่น้องเพื่อนเอ้ยนกกระหลายพี่น้อง นกกระหลายนะ ฝั่งโน้นก็จะเป็นแม่น้ำมารีริเวอร์นะคะ ทุกคนเบิ่งสวยงามหลายพี่น้องสวยงามแฮงนะคะ บรรยากาศดีๆ ที่นี่ออสเตรเลียเด้อพี่น้อง ไปฟังกันโน้นนะคะ แจ็คคาเลนด้านะคะ สวยงามพี่น้องเอ้ยสีม่วงทั้งแถบเลยนะคะเพื่อนฝั่งโน้นนะคะ ทั้งแถบเลยได้พี่น้องช่วงนี้ เทศกาลแจ็คคาเรนด้าบานแล้วเด้อพี่น้อง